วันนี้ หนัก หนักกว่าสภาพที่เราเคยเจอ ในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ คำว่าหนักก็คือวิกฤต ของผู้นำเนี่ยหนัก ผมประมาณสถานการณ์ว่า ขณะนี้ ประเทศกำลังเข้าสู่ กลียุค เข้าสู่กลียุคเกิดจากสาเหตุเดียวก็คือวิกฤตผู้นำ ท่านทั้งหลายครับ คำว่าวิกฤตผู้นำนี่หมายถึงตัวผู้นำรัฐบาลนั้นเป็นคนสร้างวิกฤตขึ้น ถ้าเทียบเคียงกันก็เหมือนยุค การขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ใหม่ๆของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปี 2554 เป็นนายกรัฐมนตรีประมาณช่วง ปลายเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาตุลาก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ และ สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศมากกว่า 1,500,000 ล้านบาท 1.5 ล้านล้านคือความเสียหายที่เกิดขึ้น จากน้ำท่วมในยุค ที่นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆในวันนั้นเราเห็นความไร้ประสบการณ์ ของนางสาวยิ่งลักษณ์ เรียกว่า ไม่สามารถสร้างความ ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เลยจนกระทั่ง มีประโยคอมตะประโยคหนึ่งที่พูดกันไปทั่วในวงการในขณะนั้นในสังคมในขณะนั้นพูดกันก็คือ ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด วิกฤตน้ำท่วม ในปี 2554 สร้างความเสียหาย มากกว่า 1,500,000 ล้านบาท คือภาพจดจำ ต่อผู้นำที่ไร้วุฒิภาวะ ไร้ประสิทธิภาพ ขาดประสบการณ์ไม่มีวิสัยทัศน์ กลายเป็นว่า ต้องคอยมองพี่เลี้ยง ที่อยู่ข้างๆอยู่ตลอดเวลา วันนี้ หนัก หนักกว่าสภาพที่เราเคยเจอ ในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์คำว่าหนักก็คือวิกฤตของผู้นำเนี่ยหนักกว่า นับตั้งแต่วันที่คุณหนูอิงได้แถลงนโยบายจนเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญโดยชอบตามความเข้าใจของเธอเนี่ย11 วันมาแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ภาพพจน์ในสายตาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่มองคุณหนูอิงก็คือคนที่ไร้ประสบการณ์ วันนี้กลายเป็นเรื่องที่นักข่าวเอามารายงานข่าวกันทั่วไปว่าข้าราชการที่เข้าร่วมประชุมกับคุณหนูอิงในฐานะนายกที่นั่งหัวโต๊ะทุกคนต่างส่ายหน้ากันหมด คือไม่สามารถที่จะให้ความเชื่อถือไม่สามารถที่จะให้ความเคารพและสุดท้ายไม่สามารถไว้วางใจต่อการนำของนางสาวคุณหนูอิงจากตระกูลชินวัตรได้เลย นี่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าสื่อมวลชนนักข่าวได้ออกมาในแนวนี้ก็แสดงว่าจบครับ หมดสิ้นความน่าเชื่อถือคำว่าหมดสิ้นความน่าเชื่อถือเพราะภาพที่สะท้อนออกมาไม่ใช่เฉพาะประชาชนเห็น สื่อมวลชนที่อยู่ใกล้ชิดเขาก็เห็นข้าราชการที่นั่งประชุมอยู่ด้วยก็เห็น เห็นถึงการไร้ประสบการณ์ เห็นถึงความไม่รอบรู้ในเรื่องต่างๆ เห็นถึงการไร้ปฏิภาณไหวพริบไร้การตัดสินใจไร้วิสัยทัศน์พูดง่ายๆก็คือไม่มีอะไรที่แสดงความเป็นตัวตนของนางสาวอุ๊งอิ๊งเลยแม้แต่อย่างเดียว นี่ไม่ใช่เรามาพูดเพื่อจะด้อยค่านายกรัฐมนตรี ความไม่รู้จักกาลเทศะ ความไร้วุฒิภาวะพี่น้องเห็นเป็นประจำอยู่แล้วปรากฏตัวต่อสื่อเมื่อไรก็จะออกอาการและก็ไร้วุฒิภาวะไม่รู้จักกาลเทศะทุกทีพี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนน้ำท่วมรอบใหม่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางฝนตกหนักรอบใหม่นักข่าวต้องการคำที่ให้กำลังใจกับประชาชนจากนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเร่งเดินหนีผ่านแล้วยังมายกมินิฮาร์ทให้กับผู้สื่อข่าวนี่เขาบอกว่าไร้วุฒิภาวะป่วยเป็นโรคขาดวุฒิภาวะอย่างรุนแรงขณะนี้พี่น้องประชาชนที่เขาประสบ กับความเดือดร้อน จากภาวะอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเขาต้องการกำลังใจเขาไม่ต้องการการแสดงอาการคุขิอาโนเนะน่ารัก ไร้วุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรี มันไม่ใช่นะครับมันใช่ที่ไหนคนกำลังเดือดร้อนอยู่คุณจะมาแสดงอาการ คิคุอาโนเนะมาส่ง mini heart mini heart อยู่นี่ ไร้สาระนะครับ นี่คือภาพที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นเขาต้องการแนวทางเขาต้องการความเชื่อมั่น เขาต้องการประโยคที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้ได้สั่งการ ให้กับหน่วยงานราชการทุกหน่วยเร่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อจัดการปัญหาเร่งด่วนนั่นคือป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมพื้นที่น้ำท่วมที่มีอยู่แล้วเราจะเอาอุปกรณ์ทุกอย่างไปช่วยเอาดินโคลนออกจากบ้านประชาชนไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเราจะส่งคนเข้าไป เราจะส่งทหารเข้าไปเราจะส่งฝ่ายปกครองเข้าไปเราจะส่งป้องกันภัยเข้าไปเราจะส่งอาสาสมัครเข้าไปเราจะส่งกรมอาชีวะเข้าไป นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากได้ยินอยากได้ฟังจากรัฐบาลเขาไม่ต้องการมินิฮาร์ทที่ไร้สาระจากตัวนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่ควรจะทำผมถึงบอกคนมันไม่มีวุฒิภาวะไงมันไร้วุฒิภาวะอย่างรุนแรงเลย นี่คือวิกฤตผู้นำ และวันนี้มันเกิดวิกฤต ที่เราต้องตกอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ขาดประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยในการดำรงชีวิต ไม่มีความรอบรู้ในเรื่อง ความรู้รอบตัวใดๆทั้งสิ้น ไร้ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหา ไม่รับรู้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ทำหน้าระลื่น มันก็เหมือนอาการที่ตอนพ่อตัวเอง ออกข่าวว่าป่วยหนักจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14แต่ตัวเองไปแฮนแฮน ไปทำหน้าละลื่นแฮนแฮนเที่ยวต่างประเทศ มันมีลูกที่ไหนครับที่บอกว่าคุณพ่อป่วยหนัก อาการวิกฤตจะตายหาไม่ วันนี้ก็วันพรุ่งนี้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ได้ทุกเวลานี่ แต่ตนเองไปแฮนแฮนไปสนุกสนานล่าเริงทำหน้าละรื่นเที่ยวอยู่ต่างประเทศ นี่ก็เรียกว่าขาดวุฒิภาวะ ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้ควรทำตัวเป็นผู้นำอย่างไร เขาไม่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีไปตักโคลนออกจากบ้านเขาแต่เขาต้องการให้นายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจตามมาตรา 11 ของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินสั่งงานหน่วย งานราชการได้ทุกหน่วย สั่งไปสิ เขาต้องการอย่างนี้ เขาต้องการคนที่มีอำนาจมีความ สามารถมีวิสัยทัศน์กล้าสั่ง ดำเนินการช่วยเหลือเขา ให้ได้ทันท่วงที นี่ วันๆไม่ทำอะไร หน้าระรื่น แล้วก็โบย ท่านทั้งหลายครับ สรุปเวลานี้ประเทศไทยตกอยู่ใน การบริหารหรือตกอยู่ในกำมือของคนที่ไม่รู้เรื่อง อาการของนางสาวอุ๊งอิ๊งมันคือคนไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้สี่รู้แปด ไม่รู้สภาวะอะไรเลยณตอนนี้ สนุกสนานไปวันๆ เห็นการบริหารประเทศเป็นของเล่น ต้องบอกคุณหนูอิงนะนี่ไม่ได้ให้มาเล่นเฮียนน้อยนะ ไม่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีจะมาเล่นขายหม้อข้าวหม้อแกงนะไม่ให้มาเล่นเฮียนน้อยนะเขาให้มาแก้ปัญหา ทำตัวให้มันสมกับเป็นนายกรัฐมนตรีหน่อย นี่ประการที่หนึ่ง เราจะต้องเข้าสู่วิกฤตการที่จะต้อง ได้รับการดูแลจากคนไม่รู้เรื่อง เอาวิกฤตแรกครับที่มันจะนำไปสู่กาลียุค นั่นคือวิกฤตสถานการณ์ภัยพิบัติ ซึ่งภัยพิบัติมันก็เกิดขึ้น ทุกปีตามช่วงฤดูไม่ว่าจะเป็น ภัยหนาว ภัยแล้ง หรืออุทกภัยน้ำท่วมแต่วันนี้เวลานี้มันเป็นวิกฤตสำคัญนั่นคือ น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลากเกิดจากการที่ภูเขาไม่มีต้นไม้ไม่มีพื้นที่ที่พอจะอุ้มน้ำไว้ได้ทำให้น้ำป่าไหลหลากไหลเร็ว ดินโคลนทั้งหลายก็อย่างที่ภาพพี่น้องเห็นนั่นแหละครับนี่คือวิกฤต ซึ่งการแก้ไขปัญหานั้นต้องเป็นการแก้ไขปัญหาที่วางแผนระยะยาวในการจัดการทำให้ภูเขา มีป่าไม้ทำให้พื้นที่ที่รองรับน้ำฝนนั้นสามารถที่จะอุ้มน้ำได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำในระยะยาว แต่ในระยะสั้นซึ่งพี่น้องประชาชนวันนี้เดือดร้อนมากกว่า 300,000 ครัวเรือน ประเทศไทยมีประชากรประมาณรวมกัน 20 ล้านครัวเรือนนะครับ วันนี้ 300,000 กว่าครัวเรือนแล้วน่าจะขยับขึ้นเป็นเกือบ 500,000 ครัวเรือนหลังวิกฤตเมื่อวานนี้ที่เกิดน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นแม่ริม ไม่ว่าจะเป็นเวียงป่าเป้า หรือแม้กระทั่งบริเวณจังหวัดลำปางซึ่งก็จะต่อเนื่องถึงวันนี้และวันพรุ่งนี้ด้วย ประมาณสถานการณ์ไว้ว่าน่าจะมีคนเดือดร้อนเกือบถึง 500,000 ครัวเรือนถ้าจะนับถึงช่วงที่น้ำมูลน้ำชีไหลไปรวมกันแล้วไปลงน้ำโขงที่พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็จะเกิดวิกฤตน้ำท่วมขึ้นมาอีก รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นรัฐบาลของ พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหนูอิงจะต้องประมาณสถานการณ์ว่าจะต้องมีคนเดือดร้อนไม่น้อยกว่า 500,000 ครัวเรือน 500,000 ครัวเรือนนี้เขาจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไรในช่วงที่ต้องมาแก้ปัญหา นี่ผมถามญาติพี่น้อง ที่อยู่ที่แม่สาย เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้นอนบ้านนะครับฝนตกหนักน้ำ เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ต้องไปอยู่ในที่สูง เรื่องอย่างนี้ เขาต้องการขวัญกำลังใจ เขาต้องการขวัญกำลังใจจากผู้นำก็คือนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับ จะต้องสั่งการไปทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนายกเทศมนตรี ป้องกันภัย ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยหรืออปพลเข้าไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนสิครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องทำดังนั้นงบประมาณที่ อนุมัติไป 3,045 ล้านบาทนั้นผมว่าไม่เพียงพอและมันน้อยเกินไป นี่ผ่านมาตั้ง 48 ชั่วโมงแล้ว บอกว่า จะปรับหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินใหม่ แล้วเมื่อไหร่เงินจะถึงมือชาวบ้าน ปรับหลักเกณฑ์ดิครับอย่างน้อยทุกหลังคาเรือนจะต้องได้เงินดำรงชีพ 10,000 บาท น้ำท่วม7วันไม่เกิน1เดือน ตัดนี้ออกไปเรียกว่าถ้าน้ำท่วม แต่ไม่เกิน1เดือนท่วมวันหนึ่งก็เสียหายมันทำไมจะต้องท่วม7วันแล้วเสียหายอะ ท่วม7วันค่อยเสียหายมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมนี่ต้องบอกระบบราชการนะครับอย่าเอาหลักเกณฑ์ที่ มันไม่ได้เป็นความจริง ยกขึ้นมาท่วม1วันก็เสียหายเท่ากับท่วม7วันนั่นแหละ ท่วมตั้งแต่1วันไม่เกิน1เดือนให้เขาไป 10,000เลยจะมาให้เขาไป 5,000 แค่จ้างคนเอาดินโคลนออกจากบ้านมันก็หมดแล้ว ไหนจะต้องมาทำไฟ ไหนต้องมาทำระบบสุขอนามัยภายในบ้านห้องน้ำห้องส้วม ไม่นับเฟอร์นิเจอร์เสียหายเตียงเสียหาย เก้าอี้ที่นั่งโต๊ะครัวเรือนโอ้เสียหายหมด ไม่พอหรอก 5,000 นะ เงินถ้าไม่มีก็สำรองฉุกเฉินสิครับงบกลางมีเป็น600,000 ล้าน 900,000 ล้านก็มาใช้สิ เอาไปทำพระแสงอะไร ให้ไป ถ้าท่วมตั้งแต่1วันไม่เกิน1เดือนให้เขาไป 10,000 ถ้าเกิน1เดือนให้เขาไป 20,000 ถ้าเกิน2เดือนให้เขาไป 30,000 ให้เขาอย่างน้อยเดือนละ 10,000 เขาจะได้ไปซื้อ อาหารการกิน จะได้ไปดูแลระบบ ทำความสะอาดเปลี่ยนอุปกรณ์สายไฟนี่มันเงินของประเทศชาติเงินของประชาชนประชาชนเดือดร้อนก็เอาให้ประชาชนไปสิครับ ไอ้โครงการไม่จำเป็นที่จะไปทำโครงการลงทุน big project mega project 1.8 ล้านล้านเอาไว้ก่อนตอนนี้เอาชีวิตประชาชนก่อน อย่าให้ต่ำกว่า เดือนละ 10,000 บาทนะ นอกจากนั้นแล้วก็ต้องมาประเมินผมจึงบอกว่าประเมินค่าเสียหายนั้นอย่าจ่ายเป็นเงินเพราะว่ามันจะมีการหักหัวคิว เช่นค่าซ่อมแซมบ้าน ส่งทหารช่างเข้าไปส่งทหารพัฒนาเข้าไปส่งกรมอาชีวะเข้าไปซ่อมแซมบ้านให้เขาเลย ถ้าจ่ายเป็นเงินอีกก็เสร็จ พวกเกลือบลิ้นไหลที่อยู่ในระบบราชการสิครับมาประเมินโอบ้านเสียหายถ้าจะต้องการค่าซ่อมบ้าน100,000นะ คุณต้องจ่ายค่าเซ็น ผู้นำระดับท้องถิ่นก็ต้องเซ็นปภ.ก็ต้องเซ็น คนเซ็นก็ต้องหักหัวคิวชาวบ้านอีก เกิดระบบคอร์รัปชันขึ้นมาอีก ดังนั้นต้องสั่งไปครับ วัสดุอุปกรณ์ซื้อรวมไป ซื้อถูกต้องเป็นจริงได้ภาษีด้วยซ่อมบ้านประชาชนเขาเสียตรงไหนเขาทำตรงไหนทำครับผมว่าภายใน10 วัน 15 วันน่าจะจบนะ ดีกว่าจะมาตั้งประเมินว่าบ้านหลังนั้นเสียหายเท่าไหร่แค่จะเสียหายหมดหลังเหมือนที่ถล่มลงไปในแม่น้ำเนี่ย ก็จ่ายเป็นเงินสดแล้วก็โอนเข้าบัญชีของ เจ้าของบ้านไปเลย อย่าไปจ่ายผ่านระบบราชการอีกเดี๋ยวมีการขักค่าหัวคิวกันอีก ท่านทั้งหลายครับนี่คือวิกฤต การแก้ปัญหาภัยพิบัติ ต้องยอมรับครับว่าสอบตก แล้วยิ่ง ไอตัวโฆษกรัฐบาลมาพูดว่า เพิ่งได้เป็นรัฐบาลมา 4-5 วัน อาจจะทำอะไรไม่ทันอันนี้เป็นคำพูดตอแหลครับ มันจะเป็นรัฐบาลมา 4-5 วันที่ไหน ไอ้รัฐบาลนี้มันเป็นมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2566 แล้วไอ้รัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลมาเป็นปีแล้ว 1 กันยายน 2566 นายกชื่อเศรษฐาพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิมพรรคแกนหลักคือพรรคเพื่อไทย มันเพิ่งมาเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากเศรษฐาเป็นอุ๊งอิ๊ง และทุกคนมันก็ได้ตำแหน่งเดิมหมด ภูมิใจไทยได้ตำแหน่งเดิมมหาดไทย แรงงาน ศึกษา แล้วก็อว อุดมศึกษา และนวัตกรรม มันเปลี่ยนที่ไหนครับ รวมไทยสร้างชาติก็ได้พลังงานอุตสาหกรรมเหมือนเดิม พรรคของวราวุฒิศิลปอาชาก็ได้กระทรวงเดิมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พรรคเพื่อไทยก็ได้เหมือนเดิม รัฐมนตรีเปลี่ยนใหม่ 3-4 คนเองมันรัฐบาลเดิมแล้วมันจะมาบอกยังไงว่าเพิ่งเป็นรัฐบาลมา 3-4 วัน สมองกลับหรือเปล่า รัฐบาลชุดนี้มันมาเป็นปีแล้วมันโครงสร้างเหมือนเดิมคนเหมือนเดิมแม้กระทั่งนายตำรวจติดตามนายกรัฐมนตรียังเป็นคนเดิมเลย เปลี่ยนนายกแล้วก็ยังเป็น นายตำรวจติดตามคนเดิมมันจะเปลี่ยนใหม่ที่ไหน ดังนั้นเขาพูดถูกแล้วว่าการแก้ไขปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะเรื่องปัญหาอุทกภัยมันสอบตก ปัญหาแรกก็สอบตกแล้วอย่าหวังว่าจะแก้ปัญหาที่สอง นี่วิกฤต ภัยพิบัติก็เกิดขึ้นแล้ว ต่อไปก็วิกฤตเศรษฐกิจ